สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง ยอมรับความเป็นจริงกันดีกว่า อาสวะเหล่าใด อันระคนด้วยความเศร้าหมอง นำมาซึ่งภพใหม่ เป็นไปด้วยความทุรนทุราย มีทุกข์เป็นผล เป็นที่ตั้งชาติชรามรณะต่อไป ที่ใครๆยังละไม่ได้แล้ว เรากล่าวว่าผู้นั้นเป็นคนหลง ทุกคนที่เกิดมาในสังสารวัฏต่างต้องเผชิญกับมรสุมชีวิตที่เหมือนกันคือความแก่ ความเจ็บ และความตาย ทุกชีวิตถูกจำกัดด้วยกาลเวลา แต่ละคนมีเวลาแห่งชีวิตไม่เท่ากัน บ้างตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา บ้างประสบอุบัติเหตุตายตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว บ้างตายตอนแก่ ซึ่งในยุคนี้ส่วนใหญ่ไม่เกิน 75 ปี ก็ต้องจากโลกไป ส่วนผู้ใดมีอายุเกิน 75 ปี ถือว่าอายุยืน ฉะนั้นเมื่อรู้จักโลกและชีวิตไปตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จงอย่าประมาทในชีวิต ให้เร่งสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เราจะได้ก้าวไปสู่ความไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ และไม่ตายอีกต่อไป มีพุทธศาสนสุภาษิตในมัชฌิมนิกาย หมู่มูลปัณณาว่า อาสวะเหล่าใดที่ระคนด้วยความเศร้าหมอง นำมาซึ่งภพใหม่ เป็นไปด้วยความทุรนทุราย มีทุกข์เป็นผล เป็นที่ตั้งชาติชรามรณะต่อไป ที่ใครๆละไม่ได้แล้ว เรากลัวว่าผู้นั้นเป็นคนหลง ดูก่อน อคิเวสนะ บุคคลจะชื่อว่าเป็นคนหลง ก็เพราะยังละกิเลสอาสวะทั้งหลายไม่ได้ เดินหลงทางทำให้เสียเวลา แต่ยังมีโอกาสหาทางออกได้ ส่วนความหลงที่เกิดจากโมหะเข้าครอบงำจิตใจ เป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงที่ยากแก่การแก้ไข เพราะคนหลงจะไม่รู้จักตนเองว่าหลง เหมือนคนเมาเหล้า ไม่รู้ว่าตนเองกำลังเมา ทำอะไรก็ขาดรสชาติ ความคิด คำพูดและการทำก็วิปริตไปหมด กว่าจะรู้ตัวเองอีก ก็ตอนที่ส่างเมาแล้ว ซึ่งขณะเมาก็ไม่รู้ว่ากระทำผิดพลาดอะไรไว้บ้าง ต้องมาตามแก้ไขในภายหลัง คนที่หลงผิดไม่ใช่เรื่องบาป บุญคุณโทษก็เช่นกัน กว่าจะรู้ตัว ก็ต่อเมื่อเสวยทุกข์ทรมานในอบายภูมิ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องศึกษาความจริงของชีวิตไว้ให้ดี เพราะบางครั้งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ดังเรื่องของพระราชาองค์หนึ่ง ที่ได้ทรงโทมนัสแทบขาดใจ เพราะการจากไปที่ไม่มีวันกลับของมเหสีสุดที่รัก ที่จะนำมาเล่าให้ได้รับฟังในวันนี้ เรื่องมีอยู่ว่า พระเจ้าอัสสกะทรงครองราชสมบัติ อยู่ที่พระนครปาตลีแคว้นกาลี พระองค์มีอัครมเหสีที่มีรูปโฉมงดงาม ทรงหลงไหลในตัวพระนางมากกว่าใครๆ ครั้นพระนางล้มป่วยและสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน พระราชาโศกเศร้าพระทัยด้วยความอาลัยรักยิ่งนัก ทรงให้นำร่างที่ไร้วิญญาณบรรจุในหีบแก้ว จากนั้นทรงรับสั่งให้หมอใช้กรรมวิธี ที่จะทำให้พระศพคงสภาพอยู่ได้นานที่สุด และได้นำหีบแก้วนั้นไปวางไว้ใต้พระแท่นไสยาสน์ด้วยความรักที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ทำให้พระราชา อดพระกายอาหาร บรรทมกรรแสง รำพึงรำพันถึงพระนาง ทั้งวันทั้งคืนนานถึง7 วัน ในวันที่7พระโพธิสัตว์เป็นดาบสทรงอภิญญา อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ได้เจริญ อาโกกสิณตรวจดูชมพูทวีป ด้วยทิพยจักขุ เห็น พระอัสสกะ กำลัง ปริเทวนาการเช่นนั้น ทรงดำริว่า หากเราไม่ไปเตือนสติ พระองค์จะต้องตรอมพระทัย สวรรคต ไปในไม่ช้าแน่นอน คิดแล้วท่านรีบเหาะไปนั่งอยู่ในพระราชอุทยานของพระราชา มีมานพพราหมณ์คนหนึ่ง เห็นพระโพธิสัตว์ ได้เข้าไปไหว้ด้วยความเลื่อมใส พระดาบส ถาม มานพพราหมณ์ว่า พระราชาของท่าน ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมดีอยู่หรือ มานพกราบเรียนว่าที่ผ่านมาพระราชา ทรงตั้งอยู่ในธรรม แต่ครั้นพระมเหสีสิ้นพระชนม์ พระองค์เอาแต่บรรทม พร่ำเพ้อรำพันถึงแต่พระนาง ขอพระคุณเจ้า ได้โปรดเมตตา ชี้ทางสว่างแก่พระราชาของพวกเราด้วยเถิด พระดาบสโพธิสัตว์แนะนำว่า เราสามารถคลายความโศกของพระราชาได้ แต่ ท่าน ต้องไปกราบทูลพระราชา ให้มาพบเราที่นี่ มานพรีบเข้าไปกราบทูลเรื่องราว ที่ได้ไปพบดาบส ผู้มีตาทิพย์ และขอให้พระองค์เสด็จไปสนทนาธรรมกับ พระดาบส เพื่อจะได้คลายความโศกลงบ้าง พระราชาทรงยินดีพระทัยมาก รีบเสด็จขึ้นราชรถ ไปอุทยานทันที หลังจากไหว้พระโพธิสัตว์แล้ว ทรงถามว่า ท่านดาบสผู้เจริญได้ยินว่าท่านมีตาทิพย์ สามารถรู้เรื่องที่เกิดของพระนาง อุปภลี ข้าพเจ้าคิดถึงนางเหลือเกิน อยากทราบว่า ตอนนี้ นางยังคิดถึงข้าพเจ้าอยู่หรือไม่ แต่บัดนี้นางไปเกิดที่ไหน ดาบสโพธิสัตว์ ทูลตอบว่า ข้าแต่มหาราช พระนางอุปรี ถูกวิบากกรรมมาตัดรอนทำให้มีอายุสั้น ระหว่างมีชีวิตอยู่นั้น เนื่องจากทรงมัวเมาในรูปโฉมของตน จึงไม่ทรงทำกุศลกรรม เพื่อเป็นเสบียงบุญ ที่จะให้เกิดในสุคติภูมิ ครั้นละโลกแล้ว จึงไปเกิดเป็นหนอนในมูลโค พระราชาไม่ทรงเชื่อ จึงท้าให้ดาบส นำหนอนมาให้ดู พระองค์จึงจะยอมเชื่อ พระดาบส ให้ใช้อานุภาพของท่าน บังคับให้หนอนสองตัว ที่กำลังชอนไชอาหาร อยู่ในมูลโค ออกมาปรากฏต่อหน้าพระราชา พลางทูลว่า ข้าแต่มหาราช พระเทวีอุปรี นี้ได้ จากพระองค์ไปแล้ว บัดนี้กำลังเดินตามหลังหนอนตัวผู้ ขอพระองค์จงทอดพระเนตรเถิด พระราชาทอดพระเนตรแล้วยังไม่เชื่อว่า หนอนตัวนี้เป็นอดีตพระเทวีสุดที่รัก พระดาบสเห็นดังนั้นก็ทูลว่า ถ้าเช่นนั้น อาตมาจะสนทนา กับหนอนให้พระองค์ได้สดับ พระดาบส ถามหนอนว่า เจ้าหนอนเอ๋ยในอัตภาพที่แล้ว เจ้าเป็นใครหนอนตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นมเหสีของพระเจ้าอัสสกะชื่อ อุปพลี เจ้าข้า ขณะนี้พระราชาอัสสกะ ยังเป็นที่รักของเจ้าอยู่หรือ ท่านเจ้าข้า ข้าพระราชา พระสวามีของข้าพเจ้าในชาติก่อน ครั้งนี้ข้าพเจ้าเที่ยวชื่นชมรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ กับ พระราชาในอุทยาน นี้เป็นประจำแต่นี้ข้าพเจ้าอยู่ต่างภพกันแล้วจะไปสนใจพระราชาทำไมเล่า บัดนี้ข้าพเจ้า ปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะ สังหาร พระเจ้าอัสสกะ เอาโลหิตในพระศอ มาล้างเท้า ของ หมอนโคไม ผู้เป็นสามีสุดที่รักของข้าพเจ้า ท่านเจ้าขา สุขเก่า ถูกสุขใหม่ครอบงำ ทุกข์เก่าถูกทุกข์ใหม่ ปกปิดครอบงำ นี้เป็นธรรมดาของโลก เพราะสุขทุกข์เก่า ถูกสุขทุกข์ใหม่ปกปิด ฉะนั้น หนอน โคไมนี้ จึงเป็นที่รักของข้าพเจ้า ยิ่งกว่าพระเจ้าอัสสกะ ร้อยเท่าพันเท่า พระเจ้าอัสสกะสดับเช่นนั้น ทรงกริ้วมาก หายจากความโศกเศร้าทันที รีบรับสั่ง ให้นำร่างของพระเทวี ไปฌาปนกิจ จากนั้นทรงก้มลงกราบพระโพธิสัตว์ด้วยความเคารพ และสำนึกในพระคุณที่ท่านมาให้สติ ทำให้พระองค์ไม่ต้อง จมปลักอยู่ในความรักและความพลัดพรากอีกต่อไป เห็นได้ว่าภพชาติที่มาเป็นกำแพงกั้นนั้น ถึงแม้ จะระลึกชาติได้ก็ตาม ความรักที่เคยมี กลับต้องจืดจางไป เมื่อเกิดในภพใหม่ย่อมต้องเรียนรู้ กฎระเบียบของภพ เป็นชาวสวรรค์ก็ต้องเรียนรู้ ธรรมเนียมของสวรรค์ เป็นมนุษย์ก็ต้องเริ่มต้นเรียนรู้ชีวิตในครอบครัว เป็นสัตว์ในอบายภูมิ ก็จำต้องเสวยวิบากกรรม ที่สุดแสนจะทรมาน จนกว่า บาปกรรมที่ทำไว้จะหมดไป เขาจะไม่มีเวลามาสนใจ คนที่อยู่ข้างหลังแน่นอน เพราะฉะนั้น ให้ยอมรับ ความเป็นจริงของชีวิตว่า เรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดา ต้องกล้าเผชิญกับความจริงที่เกิดขึ้น อย่าไปโศกเศร้าจนเกินไป ถ้าจะคิดถึง ต้องคิดถึงให้ถูกหลักวิชาคือ คิดถึงคราวใด ต้องทำบุญและอุทิศส่วนกุศล ไปให้บ่อยๆ จะได้บุญทั้งตัวเรา และคนที่เราคิดถึง หากคนที่เรากำลัง หากคนที่เรารักกำลังมีความสุข กำลังมีความทุกข์ เราจะได้อุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลไปให้บ่อยๆ ย่อมจะคลายจากความทุกข์ มากมาให้เป็นทุกข์น้อย จากทุกข์น้อยก็จะพ้นทุกข์ หรือมีสุขน้อย ก็จะสุขมาก ที่สุขอยู่แล้วก็สุขยิ่งๆขึ้นไป ทำเช่นนี้ เขาจะคิดถึงเรามากเป็นพิเศษ แต่จะให้ดีที่สุดคือหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง เข้าถึงพระธรรมให้ได้ และเมื่อเราได้ศึกษา วิชาธรรมกายแล้ว เราจะสามารถไปรู้ไปเห็น ที่เกิดใหม่ของคนที่เราคิดถึงได้อีกด้วย ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ